ครับ สวัสดีครับ ผู้ติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ผ่านช่องทาง YouTube TikTok นะครับ กับ M Property หัวใจสีชมพูนะครับ ภายใต้สโลแกน ลิงหมัดเมา แมเนจเมนต์ นะครับ และบริษัทโชคอนันต์ อินเตอร์แมเนจเมนต์ จำกัดนะครับ วันนี้ก็จะมาลงลึกในส่วนของพฤติกรรมมนุษย์นะครับ และการบริหารหมู่บ้านนะครับ เป็นการบริหารมวลชนในแนวราบนะครับ พฤติกรรมมนุษย์นะครับจะถูกสะท้อนออกมาจากหนึ่งพื้นฐานทางครอบครัว สภาพแวดล้อมจากการที่เติบโตขึ้นมา การถูกเลี้ยงดู การถูกอบรมสั่งสอนจากครูบาอาจารย์นะครับ ก็จะถูกกำหนดเป็นพฤติกรรมที่จะติดตัวมานะครับ ส่วนพฤติกรรมที่สองก็คือเกิดขึ้นจากสภาพแวดล้อมนะครับ ที่เกิดขึ้นการคลุกคลีอยู่กับคนที่มีภูมิปัญญา มีความรู้ การคลุกคลีอยู่กับกลุ่มสำเรเทเมา หรืออยู่กับอบายมุขต่างๆ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวที่สะท้อนพฤติกรรมหรือตัวตนของคนคนนั้นนะครับ <coughs> เช่นเดียวกันนะครับ ในแง่ของการบริหารแนวราบนะครับ สิ่งที่ผู้จัดการต้องทำก็คือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองนะครับ จากที่เราเคยนอนตื่นสายนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมมาตื่นเช้าขึ้น แต่เช้ามืดนะครับ สูดรับบรรยากาศนะครับ รับพลังจักรวาลนะครับ ตื่นมาขอบคุณตนเอง ขอบคุณทุกๆสิ่งรอบด้านนะครับ และใช้เวลาในการศึกษาหาข้อมูลเพื่อปรับปรุงพัฒนาตนเองนะครับ พยายามใช้เวลานะครับให้มากกว่า แปด ชั่วโมงในการทำงาน สิ่งนั้นก็จะเป็นตัวกระตุ้นพลังทางด้านบวกนะครับ สิ่งที่สำคัญการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมแล้วจิตใจเรานะครับ ต้องเปลี่ยน มายด์เซ็ท เปลี่ยนวิธีการคิดนะครับ มองในแง่บวกนะครับ คนที่จะประสบความสำเร็จหากเรามองในแง่ลบหรือเป็น negative thinking นะครับ มันจะทำให้เราไม่สามารถก้าวข้ามตัวตนของเราได้นะครับ ดังนั้นผู้จัดการหลาย ๆ ท่านที่เป็นผู้จัดการใหม่ก็ดีนะครับ เมื่อลงประจำไซต์งานหรือโครงการและไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องทำอะไรนะครับ อย่างที่นำเกริ่นไว้ในหลาย episode นะครับ ความเป็นผู้จัดการจะต้องมีเครื่องมือในการทำงาน มีเครื่องผ่อนแรงนะครับ เครื่องผ่อนแรงหรือเครื่องมือของผู้จัดการก็คือ checklist นะครับ ตัว checklist นี้ก็จะเป็นตัวที่ กำหนดหรือควบคุมการทำงานของผู้จัดการนะครับในเวลา แปด ชั่วโมงที่เราอยู่ในโครงการ จะมีการสโคปเวลาต่างๆในช่วงเวลาว่า ช่วงเวลานี้เราควรทำอะไรนะครับ อย่างเช่น เมื่อเริ่มเข้าโครงการสิ่งที่เราควรจะทำ คืออะไรบ้างไป tracking ที่ป้อมรปภนะครับ อ่านสมุดบันทึกลงเวลาบันทึกการแลกบัตรบันทึกเหตุการณ์นะครับที่ผ่านมานะครับเข้าพูดคุย tracking กับรปภนะครับเพื่อเราต้องรู้ว่า ใน ผัดกลางวัน นะครับเรามีรปภกี่นายเขาเป็นใคร อายุเท่าไหร่น้ำหนัก บุคลิกภาพ นะครับมุมมองเราต้องสะท้อนมุมมองในฐานะ เราเป็นลูกบ้านหรือเจ้าของ กรรมสิทธิ์ในหมู่บ้านเรามอง ในความคาดหวังที่ เขามองเราพอมองอย่างไร นะครับเมื่อเรามุมมองแบบนั้น สิ่งที่เราจะต้องคิดตามมาก็คือ เราจะกระตุ้นเขาเราจะพัฒนาศักยภาพเขาให้เป็นไปตามที่ ลูกบ้านคาดหวังอย่างไร นะครับ โดยเกณฑ์ของรปภนะครับหากรปภอายุต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี โดยวุฒิภาวะการตัดสินใจอาจจะ ยังไม่เด็ดขาดหรือยังไม่รัดกุมนะครับดังนั้นโดยส่วนมาตรฐานรปภจะต้องมีอายุ ตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปี ไปจนถึง สี่สิบห้า ปีนะครับจะเป็นช่วงอายุที่รปภเขาสามารถที่ทำงานเต็มประสิทธิภาพนะครับสองก็คือบุคลิกภาพนะครับสิ่งที่แสดงตัวตนของเขา ความเป็นผู้รักษาความปลอดภัยสิ่งที่เขาจะต้องแสดงให้คนอื่นเห็นไม่ว่าจะเป็นลูกบ้านหรือบุคคลภายนอกคือความ smart นะครับทรงผม หนวดเคราเล็บนะครับเครื่องแบบ ต่างๆนะครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องมองของเขาตั้งแต่หัวจดเท้านะครับไม่ได้มองในเชิงดูถูกเขาแต่มองเพื่อ เราจะปรับปรุงพัฒนาเขายังไงเพื่อให้เขาหนึ่ง ในภายนอกคนอื่นมองแล้วเกิดความรู้สึก smart เกิดความเชื่อมั่นว่าเขาเป็นคนที่ใช่ เป็นการที่เรา put the right man on the right job จริงๆสำหรับการรักษาความปลอดภัย นะครับอันนี้ ก็เกริ่นนำไว้ในเบื้องต้นยังไม่ได้อยากที่จะลงรายละเอียดเยอะนะครับเพราะว่า พูดเป็น เดือนสองเดือนก็ยังไม่จบเหมือนกันนะครับก็ลงรายละเอียดคร่าวๆนะครับเพื่อจะได้เห็นสโคป การทำงานของผู้จัดการนะครับ สิ่งที่ต้องใช้เครื่องมือในการทำงาน การเปลี่ยนพฤติกรรม นะครับการเปลี่ยน mindset ให้เป็น positive thinking คิดในเชิงบวก นะครับการขอบคุณตนเองขอบคุณคนรอบข้างสิ่งต่างๆในช่วงเช้า จะทำให้เราเกิดกำลังใจ เกิด มายด์เซ็ท ที่เป็นบวก เมื่อเราทำงานด้วยความสุขโดยแง่คิดที่เป็นบวกแล้ว ผลที่ออกมาจากการกระทำของเรา มันก็ย่อม ส่งความสุขไม่ว่ากับทั้งตัวเราเองกับคนรอบข้างที่ใกล้ชิดเรานะครับ มันเป็นเสมือนกฎแรงดึงดูดนะครับทำให้ผู้อื่นอยากเข้าหานะครับ สำหรับวันนี้ก็ จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆนะครับ หากมีการ request มานะครับ ไม่ว่าจะทางไลน์ส่วนตัวโทรศัพท์นะครับ ผ่าน inbox นะครับ ท้ายคลิปวิดีโอนี้ก็ตามนะครับ ก็จะได้มา อธิบายความ ใน episode ต่อๆไปนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจโดยการกด ไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับกระดิ่งกิ้งๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ในการรังสรรค์คอนเทนต์ต่างๆที่น่าสนใจนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้รับรู้รับทราบและร่วมกันพัฒนาตนเองไปพร้อมกันนะครับ ทั้งท่านและตัวผม นะครับสำหรับวันนี้จบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ